สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ อ่าวันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ของวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะพี่น้องจ๋า อ่าของวันที่ สิบเอ็ด ก็หลุดไปเนาะน้องหวึงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับของวันที่ สิบเอ็ด เนาะ อ่ายังไงก็ฝากตามต่อกันของวันที่ สิบสอง ด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลอ่ามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ น้องหวึงเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะออกตัวไหนเนาะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ อ่านำไปพิจารณาดูนะคะ พี่น้องจ๋า น้องหวึงก็ไม่ได้บังคับให้ตามทุกตัวเด้อพี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ อ่าสำหรับชุดเน้นนะคะสำหรับคู่เน้นเนาะ น้องหวึงก็จะเน้นไปที่ ศูนย์ห้า นะคะ อ่า เก้าสาม แปดห้า แล้วก็ เจ็ดสาม อ่าถ้ามีตัวที่ชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ อ่าสำหรับชุดกันเนาะ อ่าชุดกันก็จะมี หกสาม นะคะ สี่สาม หนึ่งเจ็ด อ่าแล้วก็ ห้าสาม นะคะพี่น้องจ๋า ส่วนชุดสามตัวนะคะ สามตัวก็คือ หนึ่งแปดห้า เก้าเจ็ดสาม เก้าศูนย์ห้า นะคะ อันนี้คือแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องจ๋า ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางเด้อพี่น้องจ๋าก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปเนาะ เห็นชัดไหมเนาะน้องวือจะยกให้ดูนะคะ จดได้แคปได้นะคะพี่น้องจ๋า พี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้เด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวน้องวือจะให้ดู ไอ ดี ไลน์เนาะ อ่าแอดมาแล้วก็ทักบอกน้องบึงด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มแนวทางเนาะสำหรับ เอฟ ซี นะคะ เข้ากลุ่มแนวทางเนาะน้องหวึงก็จะได้ดึงถูกคนนะคะพี่น้องจ๋าถ้าแอดมาแล้วไม่แจ้งน้องหวึงเนาะน้องหวึงก็จะไม่ดึงเข้ากลุ่มนะคะพี่น้องจ๋า ไม่กล้าดึงเนาะเพราะว่าไม่รู้จะเข้าหรือไม่เข้านะคะหรือยังไงเนาะพี่น้องจ๋าอ่าถ้าแอดมาแล้วก็แจ้งน้องหวึงนิดนึงนะคะ อ่า ใจรักก็ แอดเข้ามานะคะพี่น้องจ๋าสำหรับคนที่ชอบแนวทางอยู่แล้วเนาะ ก่อนออกไปน้องหวึงก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ